สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างนะครับ
ฮีว่าง
วันนี้เราอยู่ที่ไหนบอล
อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน จุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไร
จุดชมวิวเขาแดงครับผม ซึ่งเราต้องขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ
กี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ แต่ทางเนี่ยมันจะค่อนข้างชันนะครับผม
จะใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งขึ้น แล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งลง
ลงอ่ะไม่นานหรอกขึ้นนาน
ต้อง
ก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงเนาะ
ใช่
โอเคแล้วมาถึงที่เนี่ยเราต้องเสียค่าเข้าอุทยานด้วยนะ คนละเท่าไหร่
สี่สิบ บาทเอง แต่ก็คือสามารถเข้าได้ทุกที่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดซึ่งนั่นก็รวมไปถึง
โอ้ยถูก ใช่ บึงบัว
อ่า บึงบัว ถ้ำพญานคร แล้วก็
แล้วก็ที่นี่
ที่นี่ด้วย แล้วก็หลาย ๆ ที่
เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเดินเขาว่ามันจะยากมันจะเย็นขนาดไหนนะครับทุกคน
ไป
ไปครับไป นี่ทุกคนเมื่อกี้ได้คุยกับคุณนาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะ เขาบอกว่าเมื่อวานตอนเช้ามืดมีนักท่องเที่ยวมาขึ้นตั้งแต่หกโมงเนาะ
ใช่ ใช่
เจอเลียงผา
ใช่
แล้วก็เจอค่าง
ใช่
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าวันเนี้ยเราจะเจออะไรกันบ้างนะจ๊ะ
ต้อง
เราอยากเจออะไร บอลอยากเจออะไร อยากเจองูสิมึงอะอย่างมึงอะต้องอยากเจอแต่งู งูตัวใหญ่ๆ อะไร เกิดอะไรขึ้น
แพ้
ทุกคนนี่คือทางเข้านะ เราจะต้องเดินขึ้นไปชันๆแบบนี้ ไปบอลนำ
ไป ไป
นำฉันไป โห ทุกคน ทุกคน ดูทางขึ้นดิ โอ้ my god นี่แค่แบบเริ่มต้นนะก็ชันแล้วอะ
ต้อง
ต้องปีนแน่ๆเลย
ใจต้องมานะฮะ
จะบอกว่าอาจจะต้องถ่ายแบบตะกุกตะกักหน่อยนะครับทุกคน ภาพอาจจะสั่นบ้างนะ เดี๋ยวเราคอยดูกัน ไปะลุยกัน ไปทุกคนเดี๋ยวเราปีนกันต่อ ใครว่าตรงนี้เดินขึ้นง่าย บอกเลยนะ ว่าไม่ง่าย บอกเลยทุกคนว่าไม่ง่ายนะครับ <sighs> ไปเลย ไปต่อ เร็วมันคือการเดินบนหินไปเรื่อยๆ ปีนขึ้นหินไปเรื่อยๆ อย่างนี้ บอกเลยนะทุกคน ว่าวันนี้เราโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ มันไม่มีแดด ถ้ามีแดดนะคือตาย
อีดอกแดดยังไม่มาไหม
เพราะ ทุกคนดูทางขึ้น นี่ชันมากแล้วต้องปีนแล้วไม่มีอะไรให้จับด้วยครับ สุดยอด สู้ตายสู้ไหม
สู้
ไปต่อ ลำบากลำบน ทำยังไงดีอุ้ยตรงนี้ชันมากอุ้ยไม่มีอะไรให้จับด้วยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวให้ทุกคนดู อุ้ย
งั้นกูขึ้นก่อน
เอามึงไปก่อน มึงไปก่อน ไม่มีอะไรให้จับด้วยอ่ะ
มีชันกว่านี้อีก ข้างบน
ไปต่อครับ มึงขึ้นมาตรงนี้จะมีเชือกให้จับมึง ซึ่งการมีเชือกมันหมายถึงอะไรรู้ป่ะ
มันคือความชัน
มันคือความชันกว่าเดิม <laughs> โอ้ยเห็นแล้วท้อเลยนี่ทุกคนมีเชือก ให้เราปีนแล้วนะอาบอลไปก่อน อุ้ยแต่วันนี้อากาศดีอากาศเย็นไม่มีแดดมาตอนแปดโมงเก้าโมงเนี่ยดีมากเลยทุกคน ดูเหงื่อดิ ทุกคนเห็นเหงื่อเราไหม สุดยอด นี่เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ โอ้โห แล้ววันนี้ไม่มีแดดด้วยนะไม่อยากคิดเลยว่าวันที่มีแดดเนี่ย มันจะขนาดไหน จริงๆ นี่ทุกคนตรงนี้มีป่ากระบองเพชรด้วยอ่ะ กระบองเพชรเยอะมาก นี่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  อยู่ด้านหลังเรา นี่มันขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะ โอเคเดินมาประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของเส้นทางแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่จุดชมวิวนะครับตอนนี้ขอตั้งใจเดินก่อนเพราะว่าตอนนี้เริ่มชันและหินเยอะมากแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดชมวิวนะ ดูดิ ยังไม่ถึงจุดชมวิวแรกเลยอะ เดินมาสักพักนึงแล้ว ยังต้องขึ้นต่ออีกนะ โอ้ ไปครับ สู้ตายเว้ย เย้ ไปต่อ แต่ดูเหงื่อตอนนี้คือ เหมือนอาบน้ำใหม่ นี่คือทางเดินไปจุดชมวิว และนั่นคือยอดเขาที่เราต้องขึ้นไป โอ้ย ขึ้นไปเถอะ ไหน สวยเหรอ
สวยไหม
เออ ก็สวยดีนะ
อ่ะถือ
โอ้ย ตรงนี้ชันมากอ่ะ ขอทำใจแป๊บนึง โอ้ เราไม่มีที่จับด้วย จะบอกว่าไม่มีเชือกให้เกาะด้วย เราต้องมีสติในการเดินมากๆเลยนะครับที่นี่ ไปไงต่อดีวะ step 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 โอเค โอ้ย ชันเนาะ <laughs> ให้ดู ความชันข้างบน อยู่ไหนวะ บอล bye bye หน่อย นั่นน่ะคือความชันของที่นี่นะครับ จริงเหรอ โอเค ไปต่อ go วิจุดชมวิว เฮ้ย สวย เฮ้ย นี่เราคือสุดแล้วเหรอ
ใช่
ชี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน เราเดินขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของจุดชมวิวเขาแดงแล้วนะครับ ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะทุกคน เนี่ยวิวมันคือพาโนรามามากเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาจริงๆเลยครับทุกคน เนี่ยที่มองไปนะ ฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นทะเลนะคะ เป็นอ่าวนะ เป็นทะเลประจวบนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวภูเขาสามร้อยยอดนะครับ สวยมากๆทุกคน จะบอกว่าถ้าใครอยากจะขึ้นมาบนนี้นะครับ ไม่ยากเลยทุกคน ขอแค่มีใจและมีกำลังขานะครับ ขึ้นมาแค่ สี่ร้อยแปดสิบ เมตรเองทุกคน สี่ร้อยแปดสิบ เมตรเนี่ยแต่ใช้เวลาเดินประมาณ ถ้าแข็งแรงหน่อยก็ประมาณ สี่สิบ นาที ถ้าเดินแบบชิลๆชมนกชมไม้ด้วยก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับทุกคน แต่จะขอบอกว่าคุ้มค่าจริงๆครับ กับการเสียเหงื่อเสียแรงเดินขึ้นมานะครับ สวยจริงๆทุกคน ดูวิวดิ โอเคทุกคนเราชมวิวกันเสร็จแล้วนั่งพักกันแล้วนะครับบนยอดของเขาเขาอะไรนะ
จุดชมวิวเขาแดง ป้ายก็มีบอกสึกไม่อ่าน
กูออกมองไม่เห็นแสบตา ทำไมต้องเฟียใส่กูด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พากันขึ้นมาแล้วเฟียใส่กูเหรอ
เหนื่อย
นะไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินลงละ โอเค
เรียกสิเหี้ย
เดี๋ยว ไปเจอกันข้างล่างนะทุกคนนะ
โอ้ย
จะไม่ถ่ายละเหนื่อยเกินที่จะถ่ายละ ทางลงก็จะดูสบายกว่าใช่ไหม
ไม่นะ ยากกว่า
ยากกว่าเหรอ
ขึ้นสบายกว่า
เพราะมันชัน
เออ
ต้องมีสติดีๆ งั้นเดี๋ยวเราขอเดินลงแบบมีสติก่อนนะทุกคน โอ้ย จะลงยังไง มันลำบาก มันชัน ขึ้นก็ชัน ลงก็ชัน แต่ลงง่ายกว่านะเราว่า มันสบายกว่า มันไม่ต้องต้าน แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ไม่ต้องต้าน gravity ไป เดี๋ยว ไปเจอกันข้างล่างนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ จะบอกว่าขาลงก็แอบเหนื่อยมากๆ แล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่ามันชันลงมาแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วหินที่เนี่ยมันเป็นหินที่แบบบาดเราได้นะ ใครที่มาก็ขอให้เตรียมตัวมาดีๆนะครับ รองเท้าสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีขายาวใส่ขายาวมานะครับ เพราะมียุงด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อในเขาสามร้อยยอด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
บึงบัว
บึงบัวคือที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ในอุทยานสามร้อยยอดนั่นแหละ
บึงบัวคือเราได้นั่งเรือยัง เราไม่ต้องเดินแล้วเนาะ
คิดว่า please
อยากเดินอีกไหมล่ะ
no way
<laughs> เออขอถามประสบการณ์หน่อย ขึ้นไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็สวยนะไม่ไม่
สวยไหมคุ้มไหม
คุ้มคุ้มไม่แย่ไม่แย่
เหนื่อยไหม
ก็ก็เหงื่อแตกอะฮะ
ก็ดูเหงื่อเราสองคนนะตอนนี้
อืม มันก็ชันอยู่นะ
ใช่ชันมาก
แต่เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะฮะ
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าเพราะว่าเรามาตั้งแต่เช้า
ต้อง ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
เรารีบขึ้นรถกันเถอะเพราะว่าอะไรยุงเยอะเหลือเกิน
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อในอุทยานสามร้อยยอดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ
เย่เย่
มาถึงแล้วนะครับทุกคนที่ที่สองนะครับในอุทยานเขาสามร้อยยอดนี้นะครับ เมื่อกี้ลงมาจากเขาจุดชมวิวเขาแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาดูอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับ อยู่ที่อุทยานเขาสามร้อยยอดนี่แหละทุกคน เป็นไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ ที่นี่จะบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีแบบเป็นสะพานเดินออกไปกลางบึงนะครับ ให้ถ่ายรูปได้แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ เขาก็เลยปิดอยู่นะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคนเขามีเรือให้เราเหมาออกไปชมในบึงนะครับ แต่พอดีวันนี้เราไม่ได้เหมานะ แต่ถ้าใครจะเหมาก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าร้อยบาทนะครับ แต่พอดีตอนนี้ที่เรามาคือมันเที่ยงแล้ว แดดมันออกแรงมาก เราก็เลยเออเดี๋ยวถ่ายรูปริมบึงเนี่ยแหละเห็นบัวเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ รอบๆที่นี่นะไป นี่นะทุกคนนี่คือด้านหลังของผมนะ ก็คือบึงบัวนั่นเองนะครับ ก็ดูได้เลยนะ มันจะกว้างสุดลูกหูลูกตาไปทางนู้นเลยนะครับ แล้วเนี่ยก็จะมีสะพานไม้ให้เราเดินขึ้นไปชมได้นะครับ ถ้าสถานการณ์ปกตินะ แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ นี่เป็นไงบ้างครับ สวยไหม นี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของเขาสามร้อยยอดนะครับเหมือนตอนเนี้ยเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขา เมื่อกี้ที่เราไปปีนเขาอะเราอยู่ฝั่งที่หันหน้าไปทางทะเลนะ ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งที่หันหน้าเข้ามาในพื้นดินนะครับ เป็นไงบ้างทุกคนสวยมากเลย สวยไหม นี่นะทุกคนแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูเรือนะครับเรือที่เราสามารถมาเช่าเหมา พาออกไปดู บึงบัวได้นะครับนี่อยู่ด้านนี้เลยทุกคนนี่ตรงนี้ นี่นะนี่คือเรือประเภทนี้นั่นเอง นั่นก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมตอนนี้เราถึงไม่เลือกที่จะนั่งเรือไปนะครับเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่ามันร้อน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเราก็อยากนั่งออกไปแหละถ้าแดดมันร่มๆกว่านี้แต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนทริป อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับที่พามาที่นี่ก็จะมีสองจุดด้วยกันนะก็จะมีที่จุดชมวิวเขาแดงนะครับแล้วก็ที่นี่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับสวยมากและอีกอย่างหนึ่งขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพมากด้วยครับแค่สามชั่วโมงเองก็ถ้าใครที่ชอบเที่ยวแนวนี้นะครับ adventure หน่อยๆนะก็มาได้นะครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แค่นี้เองนะครับเลยหัวหินมานิดเดียวเองและยังไงนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมติดตามนะครับว่าคราวหน้าชีวิตฮีว่างจะพาไปมูไปกินหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับยังไงก็วันนี้ขอไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ฮ่า